เมฆ เมฆตื่นได้แล้วลูก ถึงบ้านคุณปู่แล้ว
อืม
อ้าว เมฆสวัสดีคุณปู่สิลูก
สวัสดีครับปู่
อืม สวัสดีหลานรัก
โอ๊ยเมฆกลับมาเพชรบุรีจนได้นะ
อืม
โถเอ้ยไม่ได้อยากมาซะหน่อยอยู่กรุงเทพสบายกว่าตั้งเยอะอ้าวแล้วเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันตะวันไงลูกพี่ลูกน้องอะจำไม่ได้เหรอที่
อ๋ออย่าขี้แย่นะ
เฮ้ยไม่ใช่นายนี่มันเฮ้ย
เออ
เอาเด็กๆอย่าทะเลาะกันสิเข้าบ้านกันดีกว่าปู่มีขนมด้วยนะ
ทำไมต้องมาอยู่นี่ด้วยเนี่ยไม่เห็นอยากมาเลย เฮ้อออกไปนะเจ้าแมวบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ
แก่นแก้ว แก่นแก้วออกจะน่ารักแสนรู้นะ
เรย์โห ว้าวนี่ของสะสมของปู่เหรอครับ
อืม
เยอะจัง นี่แม่ก็มีของสะสมเหมือนกันนะปู่
อืม
โห มีอะไรบ้างครับเนี่ย ขอผมดูหน่อยนะครับ
เอาสิ
ปู่เก็บของพวกนี้ไว้ทำอะไรเหรอครับ
ของเก่าพวกเนี้ยมีค่านะ
หูเอาไปขายได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
มีค่าทางใจต่างหากล่ะ
ถูกต้องเอาไว้เตือนใจเรื่องในอดีตยังไงล่ะ
ปูอันนี้อะไรเหรอครับ
หืม อ๋อเป็นเหรียญรัตนาภรณ์ในหลวงรัชกาลที่9พระราชทานให้ปู่ตอนทำงานรับใช้พระองค์ท่าน ปู่ได้เห็นพระองค์ทรงงานหนักมากเพื่อประชาชนทำให้ปู่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ก็ทรงปกป้องและพัฒนาแผ่นดินไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขมาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ
บ้านปู่มี Wi-Fi ไหมครับ
ตั้งใจฟังปู่หน่อยสิ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่หลานรู้ไหมว่าพวกเราทุกคนน่ะเป็นหนี้บุญคุณพระมหากษัตริย์นะ
เราทุกคนเลยเหรอครับปู่แต่ผมไม่ได้เป็นทหารเหมือนปู่นะ
นั่นสิคะปู่หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจทำไมเหรอคะ
ร้านรู้ไหมว่า800 ปีที่ผ่านมาพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัตนโกสินทร์ทุกพระองค์ทรงทำทุกอย่างเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพวกเราเรามีตัวอักษรไทยมีระบบส่งน้ำก็เพราะพระขุนรามคำแหงและไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางที่พวกเราใช้กันก็เพราะพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้ริเริ่ม ที่พวกเราคนไทยทุกคนได้เรียนหนังสืออย่างทั่วถึงด้วยนะ
หูที่พวกหนูได้เรียนหนังสือนั่นเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะแม้แต่ขนมที่ตะวันชอบก็เป็นโครงการของในหลวงท่านนะ
ว้าวจริงด้วยค่ะ
เห็นไหมพวกเราอยู่ใกล้ชิดสถาบันพระมหากษัตริย์ขนาดไหน
ปูขนนกนี้เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
อ๋อปากกาขนนกไงล่ะแต่ด้ามนี่มันน่าจะพังแล้ว
งั้นผมขอเอาไปเล่นนะครับ
ได้สิย้ายหายนะเจ้าเมฆ
ครับผมเอาไปเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวเบื่อแล้วจะเอามาคืนนะครับ
นี่รอฉันด้วยสิ
<laughs>
โอ้มันเลยกึกกึ๋ยมันเลยกึกกึ๋ย
เอ้
โอ้ เพียง
ยไม่เอาไม่เล่น
ไม่เล่นหรอได้นี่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 
ไม่ อาชิว
เฮ้ย
อุ้ยดูสิเหมือนมันอยากจะบอกอะไร ฮะมาหลับอยู่โดนปลุกดีใจ
บ้าหนาตะวัน หู โคตรเจ๋งเลยอะ หู นี่มัน
อ๋อ อะไรนะ
ลองเข้าไปดูกันไหมตะวัน
หรือว่า
นี่คือประตูทะลุมิติ
เอ้
เฮ้ย
ยเอ้ย
โหที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ส
ส
มัย
มัย สุ
สุโข
โขทัยสมัยสุโขทัย
ทัยสมัยสุโขทัย พระร่วงที่ทำทำนบก็คือพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะตะวัน
พวกเจ้าตามข้ามาทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ
พวกเราหลงทางค่ะ
สุโขทัยเป็นเมืองบนเขาสูงน้ำมาไม่ถึงพระรุ่งท่านจึงวางระบบน้ำเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้
เมฆเมฆดูสิจู่ๆกระพลของแก่นแก้วก็ส่องแสง
จริงด้วยเกิดอะไรขึ้นนะประตูมิติเปิดออกแล้ว
รีบเข้าไปเถอะเมฆเดี๋ยวจะไม่ทัน